สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เข้าเต็มๆ เลขแม่ผึ้ง พุ่มพวง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 518504 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท 31 ล่าสุดหลังสิ้นสุดการประกาศผลรางวัล ปรากฏว่าตรงกับเลขที่เพชรพุ่มพวง ลูกชายของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ได้จัดพิธีบวงสรวงองค์เทพเทวดา และทำบุญให้กับคุณแม่โดยการล้วงเลขกระดาษ โดยเพชรจับได้เลข 331 ซึ่งตรงกับวันจากไปของแม่ผึ้งอีกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ